รอบที่หนึ่งครับผมในจังหวะ
รำวงครับทำงานเพลงใจนางเมื่อดังทางรถครับ รอบรำแก้บนในรอบที่หนึ่งครับในจังหวะรำวงครับผม
ใจนางมันดังทางรถช่างคดเลยจากคะเนเจ็บปวดใจจังและช้ำชอกใจจริงเจอผู้หญิงรวนเร ใจนางคล้ายทางรถเมล์รักไอ้ถ่ายเทไม่เห็นจริงถือว่ารูปสวยเล่นรักรวย ใจจริงอยู่ไหนนอนางใจพี่นี่เปรียบดังรถบรรทุกรักหนักเต็มลังหนักจนยังแบนและลิ้วตะบึงคงไม่ถึงปลายทางวิ่งบนถนนใจของนางแสนคนตลอดทางไม่ตรงได้รถพี่คงพลิกหงายท้องความไปด้วยใจยอดหญิงเร่ร่วนหญิงใดละไม่ใจเจ้าตรงอยู่ดงเขาป่านาโซนถึงจะยากจนพ้นถิ่นเจริญพี่ก็ขอเชิญชวนบูชารักเจ้าหน้านวลแม้เจ้าสิ้นลมไม่ขอห่างขอถอดดวงใจละมอบไปทุกอย่างแทบนางจบสิ้นรมปลา ใจนางมันดังทางรถช่างคดเลยจากคะเนเจ็บปวดใจจังช้ำชอกใจจริงเจอผู้หญิงรวนเร ใจนางคล้ายทางรถเมล์รักไงถ่ายเทไม่เห็นจริงถือว่ารูปสวยเล่นรักรวย ใจจริงอยู่ไหนนอนนางใจพี่นี่เปรียบดังรถบรรทุกรักหนักเต็มลังหนักจนยังแบนและลิ้วตะบึงคงไม่ถึงปลายทางวิ่งบนถนนใจของนางละแสนคนตลอดทางไม่ตรงได้รถพี่คงที่หงายท้องความไป ด้วยใจยอดหญิงเร่รวยหญิงใดละไม่ใจเจ้าตรงอยู่ดงเขาป่านาสวนถึงจะยากจนพ้นถิ่นเจริญพี่ก็ขอเชิญชวนบูชารักเจ้าหน้านวลแม้เจ้าสิ้นลมไม่ขอห่างขอถอดดวงใจมอบไว้ทุกอย่างแนบนางจนสิ้นลมปรา
เชิญเชิญ รอบรำแก้บนในรอบที่สองครับผมนะฮะเมื่อวานก็ดูสวยดี
แล้ววันนี้ซะ สวยกว่าเมื่อวานครับผมเอ้า
แน่นอนล่ะ
โย่
เมื่อวานไม่มีให้ดูนี่เนาะ
วันนี้มีให้ดูแล้วนะ
เลยสวยกันเมื่อวานไง
โอ้โหว่าไปจ้า
เอ อ เชิญเชิญ
เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน สวยแล้วกัน
สวยจริง
สวยสิ
เออ
ดูมันอินไม่ตาโต พามาจันทองในไหนละใครเดินจอง พี่เดินแทบตกตรงร่องมัวแต่มองของไงลงพาเอ้ยชอลำยองลงหน้าหน้าทองหลวงพ่อให้มาสวยขาดบาดตาดูไปดูมาก็สวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
งามดูแยกกันมองเหมือนเราทองแล้วมาหุ้มมาห่ออย่างนี้ก็ต้องมีแฟนหล่อพี่เองก็ทำเหมือนตมอบุญไม่พอน้องร้องไห้เอ้ยทอไม่เลียวรักสาวครั้งเดียวมันก็เหนียวขาดไปสวยขาดบาดใจจะดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่า
เมื่อวาน ผมบอกแล้ว
ว่า
วันนี้สวยกว่าเมื่อวานนี้
เพราะเมื่อวานไม่มีให้ดู
งามดูแยกกันมองเหมือนเราทองแล้วมาหุ้มมาห่ออย่างนี้ก็ต้องมีแฟนหล่อพี่เองก็ทำเหมือนตมอบุญไม่พอนั่งงองไห้เอ้ยทอไม่เลี้ยวรักเราครั้งเดียวมันก็เหนียวขาดไปสวยขาดบาดใจจะดูยังไงก็สวยกว่าเมื่อวาน
เมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวานเมื่อวานแล้วก็ดูสวยดีแต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
ตัดสินบนในรอบสุดท้ายในรอบที่สามครับรำวงแก้บนครับ
ครับผมแล้วก็มาถึงที่บนสัตว์ในรอบสุดท้ายครับผมกับทางคณะท่านภาพที่ได้บอกได้กล่าวไว้ครับผมนะฮะ
จุดเทียนเวียนวนเรามารำแก้บนวนเอ่ยวนเวียนจุดเทียนเวียนวนเรามารำแก้บนวนเอ่ยวนเวียนผลกรรมสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนเวียนเอ่ยเวียนวน
สวัสดีนะครับพี่น้องที่นี้ผมร้องตะลำแก้บน
เชิญเชิญ
ที่เพื่อเราคนไทยอยากได้อะไรก็ต้องใช้การบนบนแล้วตาสำเร็จ
บนแล้วถ้าสำเร็จ
พระเจ้าแสนรักจะมาร้องแก้บน ขนาดว่าภัยมณีลูกพอดีขโมยตีล่องหน ชาวบ้านตลอดใจบนบานกับไฟกันก็ละหนจะได้ปีกลับคืนมา
ได้ปีกลับคืนมา
ชาวบ้านในห้าออกมาลำแก้บนนักศึกษามหาลัยก็สอบไม่ได้ก็ต้องใช้การบนก็แล้วแต่จะบนอะไรก็ตามจิตตามใจแล้วของแต่ละคน สอบได้แล้วก็แน่นอน
สอบได้ก็แน่นอน
ไปช่างละครไม่ลำแก้บนลูกผู้ชายแล้วก็เหมือนกันแล้วไม่อยากเป็นนานก็ต้องใช้การบน บางคนบนไม่ถูกต้องมานั่งไปทุกข์ก็พ้องโลกของตนจับได้แล้วไปแด
จับได้ใบแดง
เธอก็ด่ากันแกไม่ยอมรับสินบนบางคนแล้วก็อยากรวยแต่ตะเวนหาหวยแล้วไปทุกแห่งหนเจอสารก็ไหว้สารจุดธูปบนบานแล้วขอลาขอบนถูกหวยรวยอือซา
ถูกหวยรวยอือซา
ต้องไปเดินแก้ผ้าลำแก้บนนะจุดเทียนเวียนวน
เรามารำแก้บนวนเอ่ยวนเวียนจุดเทียนเวียนวนเรามารำแก้บนวนเอ่ยวนเวียนวนกับสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนเวียนเอ่ยเวียนวน
น้ำมันแพงก็จะต้องใช้และทำไมไม่ใช้แล้ววัวควายอีกคน ข้าวแพงจะทอดไข่ส่งออกไปขายในเมืองนอกเมืองนอนโทรศัพท์แพงจะตาย
เอาโทรศัพท์แพงจะตาย
ไปซื้อกันได้ไม่โวยวายสักคนสารวันเที่ยวสัญจรละที่หลับนอนเราไปทุกแห่งหน หัวพาดถึงเชียงใหม่แต่ว่าห่างไปไปแล้วไปเดินฟังทอนฝันว่าที่ขึ้นโบ
ฝันว่าได้ขึ้นบก
จะได้เป็นนายกก็ปกครองคนนะสารวันจึงแปลงกายดำผุดดำว่ายอยู่กลางน้ำมนต์เป็นสาวลงเล่นน้ำสารวันไล่ปั๊มมาข้าไปสับสน ถึงตามมันต้องร้องเอ้ย
ถึงทำต้องร้องเฮ้ย
ถามเอากระเทยแล้วมาตั้งหลายคนมีเมียเหมือนมีนายชอบด่าชอบไทยแล้วไม่มีเหตุผล แกงโคโดนิดหน่อยว่าจะมีไม่น้อยอีกสักห้าหกคนพูดได้แล้วไม่ทันจบ
พูดได้ไม่ทันจบ
ผมว่าเดินตะโตกลัวจิ้มชมคอนขอจากแล้วก็ฝากไว้เป็นคติใจใจและเพื่อนชายทุกคนเมียสาวต้องเอาใจแต่เดี๋ยวเมียแม่ไม่ก็สบายสุขล้น อย่าเผลอมีเมียแก่
อย่าเผลอมีเมียแก่
ได้เมียข้าแม่อาแย่ทั้งตำบล
จุดเทียนเวียนวนเรามารำแก้บนวนเอ่ยวนเวียนจุดเทียนเวียนวนเรามารำแก้บนวนเอ่ยวนเวียนวนกับสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนเวียนเอ่ยเวียนวนจุดเทียนเวียนวนเรามารำแก้บนวนเอ่ยวนเวียนจุดเทียนเวียนวนเรามารำแก้บนวนเอ่ยวนเวียนวนกับสลับเปลี่ยนเรามาจุดเทียนเวียนเอ่ยเวียนวน
สิบบาทคาสินบนนะครับรำวงแก้บนทั้งหมดสามรอบด้วยกันครับ
ครับผมก็ขอให้สินบนที่ทางคณะท่านภาพได้บอกได้กล่าวไว้ตัดขาดตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับผมก็ขอให้ทางคณะภาพจงมีความสุขความเจริญคิดถึงสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนาทุกประการ ขอให้ร่ำขอให้รวยตลอดไปอย่าได้เจ็บอย่าได้จนอย่าได้ไข้ครับผมแล้วก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ณสถานที่นี้
ครับ
จงมีความสุขความเจริญขอให้ร่ำขอรวยตลอดไปกับพวกเราทีมงานแสนรักชูดวงนะครับแล้วก็น้องๆนางรำสามคณะสามเวทีครับผมในค่ำคืนนี้เป็นหน้าที่ของ
สาธุครับผมคุณพี่จ๋า น้องโบนภาพรครับ
ครับผมขวัญใจตาลกง
ขวัญ อ่า
แล้วก็ทีมงานของ
พรพรหมเมืองเพชร
ครับผมนะครับผมกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับในค่ำคืนนี้
ยังไงคุณพี่
เรามาสนานกันเต็มที่ครับผม
อ่าแน่นอนล่ะ
ไม่ว่าจะเป็นด้านของนะบทเพลงจังหวะเก่าๆย้อนยุคหรือว่าร่วมสมัยกันค่ำคืนนี้
แนะนำขึ้นมาได้
แนะนำขึ้นมาครับผมเราพร้อมที่จะจัดมอบความสุขให้กันเต็มที่
ครับผม
นะครับผมขาดตกบกพร่องไปต้องกราบขออภัยด้วย
จัดไปคุณพี่
นะครับ